สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะสวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งน้ำเด้อค่ะนะคะ <laughs> ตะกี้นี้พี่พลอยก็ไปนั่งตั้งแต่เช้าเลยนะคะนั่งเบิงนะคะ ช่องนู่นช่องนี้เนาะอ่าถ่ายทอดนะคะมื้อนี้เป็นพิธีนะคะ พิธีอย่างนั้นแบบว่าบวงสรวงเนาะนะคะ วิธีบวงสรวงนะคะ เปิดวงนะคะ วิธีเปิดวงบวงสรวง เปิดวงนะคะ มื้อนี้นะคะอ่าทำพิธีวันที่สิบแปดไอ้วันที่สิบเก้าเออวันนี้ที่สิบเก้าเนาะนะคะสิบเก้ายี่สิบเนาะนะคะ พิธีบวงสรวงเปิดวงนะคะสิบเก้ายี่สิบสองมือแล้วที่นี่ก็ต่อไปก็เดินทางที่นี่นะคะ เดินเดินทางกับมาเล่นเทศนี่ละนะคะ พี่พลอยก็เข้าไปเบิ่งหลายๆช่องเนาะเขาถ่ายทอดสดโอ้ยพระเอกใหม่มาที่ว่าพระเอกใหม่นะคะพระเอกออกเนาะนะคะอุ้ยเสียงดีๆเนาะนะคะเสียงดีๆนะคะ มาแทนวัดศิวดลนะคะพระเอกวัดเพิ่นก็ไปอยู่วงสองเนาะนะคะ ก็ไปเป็นตำแหน่งใหญ่กว่าอหย่างประมาณนี้เนาะเขาเพิ่นก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนาะพระเอกวัดเพิ่นก็อยู่กับสาวน้อยมาโดดแล้วเนาะนะคะ เป็นเป็นแบบว่า อยู่โดนนะเนาะก็วางกันนะเนาะว่าก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ให้มาอยู่วงสองนะคะแล้วพระเอกออกก็มาแทนนะคะ มาแทนพระเอกวัดศิวดลนะคะ เออก็เบิ่งเบิ่งแล้วนะคะ เออ ปีนี้นะคะ แต่ว่าฝนมันก็หลายเนาะนะคะ แต่ว่าน้องน้องลาอุ๋งอิงนะคะ ถ้าเกิดว่าถ้าเดินสายแล้วจะบ่ค่อยได้โดนฝนเท่าใดน้อยน้อยมือที่จะโดนที่จะได้โดนฝนเอ่อเจอฝนน่ะน้อยน้อยมือพี่พลอยเบิ่งตั้งแต่ปีที่แล้วแต่จักปีจักปีมาแล้วเนาะสังเกตเบิ่งบ่ค่อยมีฝนเท่าใดดอกนะคะบ่ค่อยเจอฝนดอกมื้อนี้ไปเบิ่งช่องนู่นช่องนี้ <laughs> เพิ่นถ่ายทอดสดเนาะโอ้ยบางคนก็คอมเมนต์ไปบ่ค่อยดีเท่าใดเนาะบางคนคอมเมนต์ก็บ่ค่อยดีเท่าใดบ่จักไปอีหยังนะคะ แต่บางคนนะคะที่เขาอยู่สาวน้อยเนาะองค์กรในสาวน้อยเขาฮักกันนะคะ เขาฮักกันเขาอยู่กันแบบพี่แบบน้องเขาฮักกันนะคะแล้วที่นี่ <laughs> ไปเบิ่งคอมเมนต์แล้วก็บ่ค่อยสร้างสรรค์เท่าใดแต่ว่าพี่พลอยก็บ่มองผ่านนะคะอ่าพี่พลอยมองมองว่าเออสาวน้อยเพิ่นอยู่กันแบบพี่แบบน้องแล้วน้องอุ๋งอิ๋งก็เป็นที่ว่าเด็กน้อยที่ว่าน่าฮัก สามารถที่จะเป็นหัวหน้าวงแทนบอสโจได้เลยตอนนี้ เพราะว่าจังใดเพิ่นก็แบบว่าเอ่อเป็นหัวหน้าวงอ่าเป็นเป็นหนึ่งอ่ะเป็นน้องน้องลาเป็นเป็นหนึ่งอีหลีนะมื้อนี้มื้อนี้ตอนที่ว่าอ่าพ่อปู่เพิ่นเจิมเนาะเพิ่นเจิมน้องอุ๋งอิ๋งคนแรกเลยเด้เพิ่นเจิมหน้าผากน้องอุ๋งอิ๋งคนแรกเลยแล้วก็มาบอสโจนะคะ แล้วก็มาบอสโจสองคนพ่อลูกเพิ่นจุ่มเจิมก้อนหมู่เลยนะคะอุ๋งอิ๋งก้อนหมู่เลยแล้วก็มาบอสโจนะคะแล้วนั่นก็ลอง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 มานะคะ เออนะคะ พี่พลอยก็เบิ่งกันนั่นน่ะน้องอุ๋งอิ๋งพี่พลอยเบิ่งแล้วบ่มีใครมาแทนน้องอุ๋งอิ๋งได้เลยบ่มีใครมา จากละกันที่ว่าซ้อมเพลงซ้อมหยังซ้อมอิหยังนะพี่พลอยเบิ่งแล้วนะคะพี่พลอยเบิ่งแล้วน้องอุ๋งอิ๋งคนหัวดีมากซ้อมเพลงซ้อมอิหยังอิหยังก็ตามแต่น้องอุ๋งอิ๋งเฮ็ดได้ ซ้อมเพลงซ้อมหยังน้องอุ๋งอิ๋งก็เป็นคนที่ว่าหัวไวจำจำดีนะคะ พี่พลอยเบิ่งเบิ่งกับ <laughs> แต่ทุกคนก็ดีหมดนั่นแหละนะคะดีหมดทุกคนนะคะดีหมดดีหมดนั่นแหละนะคะดีหมดนั่นแหละแต่ว่าคนที่ว่าหนึ่งเดียวคือว่าน้องอุ๋งอิ๋งพลอยว่านะพี่พลอยสำหรับพี่พลอยเบิ่งนะพี่พลอยสังเกตเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งก็แค่สองปีเนาะสองปีก็อยู่นำกันมาสองปีนี่พี่พลอยก็บ่น่าเชื่อว่าสองแค่สองปีเนี่ยน้องอุ๋งอิ๋งที่เฮ็ดอีหยังได้หลายอย่างเนาะจำฮู้จำดีนะคะ เราเวลาซ้อมซ้อมอีหยังนัดซ้อมนับอีหยังน้องก็สิมานะคะมาตรงเวลานะคะบ่ต้องให้รอบ่ต้องให้อีหยังประมาณนี้นะคะน้องนะคะ อืมแล้วมื้อนี้ก็ทำพี่พลอยเบิ่งทำพิธีบวงสรวงเนาะนะคะอุ้ยโดนเลยเนาะนะคะโดนอยู่ก็ฝนก็ตกนำ <laughs> มันก็หน้าฝนเนาะก็เรื่องธรรมดานะคะพอตกแล้วก็เดี๋ยวก็หายนะคะเดี๋ยวช่วงบ่ายๆช่วงแลงๆนะคะก็มีโต๊ะจีนเนาะมีโต๊ะจีนฝนก็บ่ต้องตกตกตกมาช่วงบ่ายนี่ให้หายไปเลยตกแล้วก็ตกมาแห้งๆตกตกกันว่าตกแห้งอยู่ว่าซั่น พอตกมาแล้วก็ทีนี้มันก็หายไปเลย อ่าตกแล้วก็ให้หายไปเลยแล้วช่วงแลงก็จะมีโต๊ะจีนเนาะนะคะโต๊ะจีนประมาณนี้เนาะเลี้ยงโต๊ะจีนอีหยังประมาณนี้เราก็ ฝนจะได้บ่ต้องตกอีกเนาะนะคะประมาณนั้นเนาะนะคะในตอนแลงก็จะมีการเนาะถ่ายทอดสดเนาะก็เข้าไปเบิ่งกันเด้อค่ะนะคะก็เข้าไปเบิ่งเราตอนนี้ตอนนี้ตอนที่ว่าพี่พลอยเบิ่งอยู่นะคะพี่พลอยก็เฮ็ดงานเนาะตอนนั้นยังบ่แล้วเลยนะคะตอนนั้นรู้สึกว่าพระเอกนะคะ พระเอกอหย่างเนาะฮ้องเพลงอยู่นะคะฮ้องเพลงอยู่นะคะ ฮ้องเพลงอยู่ แบบฮ้องเพลงอ่าพระเอกออฟฮ้องไปแล้วแล้วก็ร้องมาอีกคนนึงบ่จักว่าไผพี่พี่พลอยก็จำชื่อบ่ได้เนาะนะคะแต่ว่าอยู่ในนั้นนี่แหละรู้จักเพิ่นมาโดนแล้วเนาะนะคะฮ้องเพลงม่วนกันทุกคนทุกคนนะคะ ปีนี้น่าจะ สาวน้อยน่าจะปัง สาวน้อยน่าจะปังอีกนะคะปังทุกปีแหละนะคะงานเต็มตลอดเลยนะคะเดินสายงานเต็มตลอดเลยล้นตลอดเลยบ่น่าเตือเลยนะคะ อ่ะก็ค่อยเบิ่งกันไปเด้อนะคะค่อยเบิ่งค่อยเบิ่งสาวน้อยต่อไปเรื่อยๆเนาะทุกคนถ้าเพิ่นเฮ็ดอีหยังเพิ่นก็อ่าไหว้ครูนะคะ ไหว้ครูไหว้อีหยังแบบว่า อ่ามื้อนี้นะคะอ่าทำพิธีบวงสรวงครอบครูกันนะคะเฮ็ดทุกปีทุกปีเนาะเพิ่นก็เฮ็ดสม่ำเสมอเลยนะคะอ่านะคะเราทุกคนก็โอ้โห แต่ละงานแต่ละงานนี่พวงมาลัยล้นคอเต็มคอกันนะคะตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งพวงมาลัยจักล้านแล้วเนาะวันที่ยี่สิบเนี่ยได้ยินข่าวว่าหลายล้านแล้วเด้น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะคะเออนะคะอ่าพี่พลอยก็เป็นกำลังใจให้เด้อนะคะน้องอุ๋งอิ๋งนะคะช่องไหนก็ตามแต่พี่พลอยเข้าไปเจอนะพี่พลอยกดให้น้องหมดนะคะ ที่เป็นที่เป็นบ่จักว่าช่องปลอมช่องหยังก็บ่จักก็บ่ฮู้คือกันนะคะบางเทื่อก็บ่ฮู้ว่าเนาะมันใกล้เคียงก็กดให้กันไปก็บ่ว่ากันเนาะนะคะ แต่ว่าก็ต้องเบิ่งให้ดีๆเนาะมันมีช่องปลอมช่องหยังเนาะนะคะ อืม แล้วก็ไปเบิ่งเข้าไปเบิ่งนะคะมื้อนี้ช่องแม่แม่ อาจารย์แม่บ่ได้ขึ้นเนาะอาจารย์แม่สิริเนาะบ่ได้ขึ้นเนาะมื้อนี้บ่เห็นนะคะบ่เห็นเนาะสงสัยเพิ่นบ่ว่างหรือว่าเพิ่นไปอยู่ในงานก็บ่จักนี่ <laughs> อาจารย์แม่บ่เห็นนะคะพี่พลอยก็เข้าไปเบิ่งอยู่ แล้วก็เห็น FC นะโอ้ยแต่ละคนแต่ละคนเม่นกันบางคนก็เม่นดีดีนะคะบางคนก็เม่นบ่ค่อยดีเท่าใดเรื่องตามปกติเนาะบางคนถ้าเป็น FC ของสาวน้อยแท้ๆนะเขาสิเว้าม่วนเว้าเพราะทักทายกันดีนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องเป็นกำลังใจให้ศิลปินทุกคนนะคะถ้าเป็น FC ของสาวน้อยแท้ๆนะเพิ่นจะเป็นจังซี่พี่พลอยสังเกตเบิ่งนะอ่าเขาจะเป็นให้เป็นกำลังใจศิลปินทุกคนนะคะอืมแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ แต่พี่พลอยก็เป็นกำลังใจทุกคนนั่นแหละนะคะ แต่ว่ามันก็มีแบบว่าจังใดอะเราก็สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนี่เพราะว่ามันไอดอลของพี่พลอยอยู่แล้วนะคะ <laughs> เนาะก็เป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งกันแล้วกันเด้อค่ะนะคะ เวลาน้องอุ๋งอิ๋งขึ้นไลฟ์พี่พลอยก็เข้าไป เวลาถ้าเป็นคลิปเป็นอีหยังนี่พี่พลอยเข้าไปหมดนั่นแหละนะคะ เจอช่องไหนพี่พลอยก็กดให้น้องหมดที่เป็นกำลังใจตลอดไปเด้อค่ะนะคะ ไปเรื่อยๆแบบนี้แหละเนาะพี่พลอยก็จะมานั่งเว้าแบบนี้ทุกมื้อทุกมื้อเด้อค่ะอย่าว่าพลอยนิสาเด้อค่ะนะคะพลอยนิสาก็เป็น FC ของน้องหลาอีกคนนึงนะคะน้องหลาองค์นี้อีกคนนึงเนาะนะคะ เพราะว่าพี่พลอยก็สินั่งเว้าแบบนี้แหละนะคะเว้าเว้าตามความจริง เราพลอยเข้าไปในช่องน้องนะคะ ก็ เข้าไปช่องน้องนะก็เห็นแต่มีว่าก็จะสิเฮ็ดจังไดสิไปเม่นจังไดก็เม่นแต่ความน่ารักนะตัวน้องก็น้องก็น่ารักอีหลีเนาะแค่หันมายิ้มให้ขอภาพนึงแค่มายิ้มให้เท่านั้นน่ะช่องนั้นน่ะโอ้โหนะคะ ช่องนั้นมาขอสักภาพแด่ขอสักภาพแด่พอได้ภาพเดียวนะช่องนั้นนะโอ้โหคนเต็มเลยนะคะ อ่าเพราะนิสาก็จะนั่งเว้าแบบนี้ทุกมื้อทุกมื้อเด้อค่ะ คลิปนี้ก็เท่านี้แหละนะคะ เป็นกำลังใจให้สาวน้อยตลอดไปเด้อค่ะนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะจากพี่พ่อนิสาค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ